ไปดูการแข่งขันกีฬาที่เกิดขึ้นในบ้านเรากันบ้างนะคะ โรงเรียนอัสสัมชัญเป็นแชมป์วอลเลย์บอล สาม สมัยต้องลุ้นผ่านเข้าสู่รอบ สอง ในเกมสุดท้ายของการแข่งขันรอบแรกนะคะ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน สิบแปด ปีชิงถ้วยพระราชทาน ซึ่งปีนี้จัดที่จังหวัดนครราชสีมาติดตามจากรายงานค่ะ
การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนอายุไม่เกิน สิบแปด ปี พี เอ Dynamic Power ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชจังหวัดนครราชสีมา ในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สอง ประเภททีมชายสาย บี แชมป์ สาม สมัย โรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพของโค้ชสนั่นอ้นเกต อดีตนักตบทีมชาติไทยในเสื้อสีแดง ลงสนามพบกับโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมจังหวัดขอนแก่น แชมป์จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งใช้ผู้เล่นจากอะคาเดมี่สโมสรดามันฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครลงสนาม โดยเกมแรกของทั้งสองทีมนั้นสามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้ สาม เซตรวดเช่นเดียวกัน เกมนี้ทีมที่ชนะจะการันตีเข้ารอบสองแน่นอน ซึ่งผลปรากฏว่าต้องเล่นกันถึง ห้า เซต ก็จะเป็นทีมอัสสัมชัญกรุงเทพที่แม้ไม่มีซุปเปอร์สตาร์แต่สายการเล่นที่แน่นอนเอาชนะไป สามต่อ สอง เซต คะแนน สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อ สิบหก ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามต่อ ยี่สิบห้า และ สิบเก้าต่อ สิบเจ็ด เก็บเพิ่มเป็น ห้า คะแนนนำเป็นอันดับหนึ่ง ตามด้วยเทศบาลบ้านสามเหลี่ยม สี่ คะแนน และโรงเรียนกีฬาอบจพิษณุโลก สาม คะแนน ลุ้นเข้ารอบในนัดสุดท้ายทั้ง สาม ทีม อีกคู่ในประเภททีมหญิงสาย เอ โรงเรียนเทพมงคลรังสี รองแชมป์ภาคกลางที่เกมแรกเอาชนะโรงเรียนปักธงชัยประชานฤมิตรนครราชสีมาได้ พบกับโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดกระบี่ แชมป์จากภาคใต้ในเสื้อสีเขียว ซึ่งเกมแรกแพ้โรงเรียนสุรนารีวิทยาทำให้เกมนี้จะแพ้อีกไม่ได้ ซึ่งผลปรากฏว่าทั้งสองทีมเล่นกันอย่างสนุกสูสีต้องตัดสินกันในเซตที่ ห้า ก่อนเป็นทีมตบสาวแดนใต้กาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่ที่อาศัยทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมแซงกลับเอาชนะไปได้ สามต่อ สอง เซต ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหกต่อ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบต่อ สิบแปด เก็บ สอง คะแนนแรกยังได้ลุ้นเข้ารอบ สอง หากเกมสุดท้ายเอาชนะปักธงชัยประชานิรมิตและเทพมงคลรังสีไปแพ้สุรนารีวิทยา เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน
ขอบคุณคุณสุรชัยและคุณเอกชัยด้วยนะครับ